สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาทุกคนไปเช็คตารางอันดับแล้วก็คะแนนล่าสุดในตอนนี้นะครับ ของ VNL ปีนี้ครับ ก็หลังจากที่จบการแข่งในสนาม สอง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในสนาม สอง เนี่ยมีแข่งที่ฮ่องกงนะครับ ตุรกี อิสตันบูลครับ แล้วก็ที่เซอร์เบียนั่นเองครับ อย่างที่เรารู้กันไปแล้วว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเรานะครับในสนาม สอง เนี่ยแพ้รวดเลยนะครับ สี่ นัด แพ้ญี่ปุ่นไป สองต่อสาม ครับ แพ้อิตาลีแล้วก็เช็กไป สาม เซตรวด แล้วก็ในนัดล่าสุดครับ แพ้บัลแกเรียไป สองต่อสาม น่าเสียดายมากๆ คือไทยมีโอกาสชนะญี่ปุ่นแล้วก็บัลแกเรียนะครับ แต่ทำไม่ได้ครับ น่าเสียดายจริงๆ โดยในตอนนี้นะครับ ทีมวอลเลย์บอลหญิงสาวไทยเราเนี่ยก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันต่อเพื่อที่จะไปสนาม สาม ครับ ที่จะไปแข่งที่สหรัฐอเมริกานะครับ โดยไทยจะเจอเจ้าภาพ ยู เอส เอ นะครับ สหรัฐอเมริกาครับ เจอเยอรมัน เจอโดมินิกัน แล้วก็เจอแคนาดาครับ โอ้โห งานหนักทั้งนั้นเลยนะครับ สี่ ทีมที่หนักมากๆ เพราะว่าบล็อกนี่สูงใหญ่มากนะครับ กับทาง ยู เอส เอ เนี่ย แน่นอนครับ เราเสียเปรียบอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเล่นในบ้านนะครับ ซึ่งกองเชียร์ก็น่าจะกดดันไทยเราไม่น้อยเลยครับ แล้วก็กับเยอรมันเนี่ยหลังๆมาไทยเราก็ชอบแพ้ทางนะครับ ส่วนโดมินิกันก็มีลุ้นนะครับ แต่ว่าโดมินิกันก็ยังดีกว่านะครับ ฟอร์มตอนนี้เพราะว่ายังมีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่าไทยครับ สุดท้ายก็คือแคนาดาครับ แม้ว่าจะไม่มีทางวานรายนะครับ แต่บีหลังที่มาแทนวานรายนี่ก็คือสูงใหญ่มากๆเลยครับ บล็อกคือน่ากลัวมากครับ โอ้โห งานนี้เนี่ยไม่ง่ายแน่นอนครับสำหรับทีมไทย ยิ่งแคนาดาเนี่ยมีกุยเดติไปคุมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ากุยเดติเนี่ยรู้ทางทีมไทยเราพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเจอกันบ่อยมากๆเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะพาทุกคนไปดูตารางแล้วก็อันดับล่าสุดในตอนนี้กันหน่อยนะครับ ก็ไม่ให้เสียเวลาไปดูกันเลยครับ มาดูกันว่าไทยในตอนนี้อยู่อันดับที่เท่าไหร่ มีคะแนนเท่าไหร่ แล้วก็ สี่ ทีมครับที่มีโอกาสเสี่ยงตกชั้นปีนี้จะมีทีมไหนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะครับ จะเป็นตามนี้เลยครับ สำหรับอันดับที่หนึ่งตอนนี้ก็ยังคงเป็นอิตาลีนะครับ แชมป์เก่ามี ยี่สิบสอง แต้มครับ คือชนะรวดเลยนะครับ แปด นัดสุดยอดมากๆ คือออร่าแชมป์พุ่งไม่หยุดเลยนะครับ สำหรับอิตาลีในตอนนี้ก็ไม่แน่นะครับ
แต่ครับ
อาจจะโดนปาดในรอบชิงหรือว่ารอบรองก็ได้ ยังไงเราก็ต้องรอลุ้นเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยบราซิลก็ไร้พ่ายนะครับใน อ่า ในรอบแรก แต่ว่าไปโดนทุบในรอบรองนะครับ โอ้โห น่าเสียดายมากๆเลยสำหรับบราซิล ก็หนึ่ง อันดับหนึ่งเป็นอิตาลีนะครับ ต่อมาอันดับสองเป็นโปแลนด์ครับ แข่ง แปด ชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง ก็คือแพ้ อ่า ตุรกีนะครับ มี ยี่สิบเอ็ด แต้ม ต่อมาอันดับสามเป็นบราซิลครับ แข่ง แปด ชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง เหมือนกัน มี ยี่สิบ แต้มครับ โดยแพ้เนี่ยก็คือแพ้อิตาลีนะครับ สำหรับบราซิล ต่อมาอันดับสี่เป็นตุรกีนะครับ แข่ง แปด ชนะ เจ็ด แพ้ หนึ่ง มี สิบเก้า แต้ม ตุรกีก็แพ้ หนึ่ง ก็คือแพ้บราซิลนะครับ ล่าสุดในสนามสองนี้เอง โดนทุบคาบ้านเลยนะครับ สำหรับตุรกี ต่อมาอันดับห้าเป็นญี่ปุ่นครับ แข่ง แปด ชนะ หก แพ้ สอง มี ยี่สิบเอ็ด แต้มครับ ทีมที่ญี่ปุ่นแพ้ก็คือมีแพ้อิตาลีแล้วก็แพ้จีนนะครับ น่าเสียดาย ต่อมาอันดับหกเป็นจีนนะครับ แข่ง แปด ชนะ ห้า แพ้ สาม มี สิบห้า แต้มครับ ล่าสุดก็มีข่าวออกมานะครับว่าตัวเอสหลักตัวทำสกอร์หลักของทีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับ ก็เราก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะได้มาไหมในสนามสามเนาะ ต่อด้วยอันดับเจ็ดเป็นเยอรมนีครับ แข่ง แปด ชนะ สี่ แพ้ สี่ มี สิบสี่ แต้ม ก็มีลุ้นเข้ารอบ แปด ทีมนะครับสำหรับเยอรมันยอดมากเลยนะครับสำหรับปีนี้เล่นดีมากเลยครับ
สุด
ยิ่ง ยิ่งตัวบอลเร็วของเขาเนี่ยได้แต้มเกือบตลอดเลยนะครับ
ตบ
สุดยอด ต่อมา แปด เป็น ยู เอส เอ ครับ แข่ง แปด ชนะ สี่ แพ้ สี่ มี สิบเอ็ด แต้ม โดย ยู เอส เอ เนี่ยก็จะเป็นเจ้าภาพในสนามสามด้วยนะครับ จะเจอไทยเราเลยใน ในนัดแรกในสนามสามครับ รอดูเนาะ ต่อไปอันดับเก้าเป็นเช็คนะครับ แข่ง แปด ชนะ สี่ แพ้ สี่ มี สิบ แต้ม เช็คปีนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ตอนนี้เล่นดีมากๆเลย ชนะไทย สามต่อศูนย์ ด้วยนะครับ คือ
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆครับ
เป็นทีมที่ขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าฟอร์มเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆ
ตบ
หนักแล้วก็คล่องตัวนะครับ สุดยอด เป็นอีกหนึ่งทีมยุโรปที่ต้องระวังเลยนะครับในยุคนี้ ต่อมา สิบ เป็นโดมินิกันครับ แข่ง แปด ชนะ สี่ แพ้ สี่ มี เก้า แต้มครับ สิบเอ็ด เป็นฝรั่งเศส แข่ง แปด ชนะ สาม แพ้ ห้า มี สิบ คะแนนครับ สิบสอง เป็นเนเธอร์แลนด์ แข่ง แปด ชนะ สาม แพ้ ห้า เหมือนกัน มี สิบ คะแนนเหมือนกัน สิบสาม เป็นบัลแกเรียครับ แข่ง แปด ชนะ สาม แพ้ ห้า มี เก้า คะแนนครับ สิบสี่ เป็นเบลเยียมนะครับ แข่ง แปด ชนะ สาม แพ้ ห้า เหมือนกัน แต่ว่ามี แปด คะแนน สำหรับเบลเยียมเนี่ย
แนน
ตอนนี้คิดว่าเปอร์เซ็นต์สูงแล้วนะครับ ที่จะรอดตกชั้นปีนี้ครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนี่เลยฮะ อันดับที่ สิบห้า ก็คือแคนาดาครับ แข่ง แปด ชนะ สอง แพ้ หก มี หก คะแนนก็
และ
สิบหก เป็นไทยแลนด์ครับ แข่ง แปด ชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด โดยชนะคือฝรั่งเศสนะครับ มี ห้า คะแนน เกาหลีใต้อันดับที่ สิบเจ็ด แข่ง แปด ชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด เหมือนกัน แต่ว่ามี สี่ คะแนน และสุดท้ายก็เป็นเซอร์เบียนะครับ แข่ง แปด แพ้รวดเลยนะครับ แปด นัด มี ห้า คะแนนครับ เซอร์เบียก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าในสนามสามเนี่ย บอสโควิดมาแน่ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสื่อหลายสำนักมากครับ ที่เล่นข่าวบอกว่าบอสโควิดเนี่ยมาแน่ครับ ในสนามสาม เพื่อมาช่วยทีมนะครับ ไม่ให้ตกชั้นไปในปีนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับ บอสโควิดมาเนี่ยก็เชื่อว่าเซอร์เบียรอดตกชั้นแน่นอน แต่ทีมที่ต้องลุ้นแล้วก็เสี่ยงมากๆเลยทีเดียวก็คือแคนาดาไทยแล้วก็เกาหลีครับ
ก็
โอ้โห สามทีมนี้เนี่ยไม่ใครก็ทีมหนึ่งแน่นอนครับ ที่ต้องเสียน้ำตาครับปีนี้ นี่คือโปรแกรมที่แต่ละทีมต้องเจอนะครับ สี่ทีมที่เสี่ยงตกชั้นปีนี้ต้องเจอ แคนาดาครับ จะมีเจอกับเยอรมัน จีน สหรัฐ แล้วก็ไทยครับในสนามสาม ซึ่งก็หนักเหมือนกันนะครับสำหรับแคนาดา แล้วก็ไทยครับ เจอ ยู เอส เอ เยอรมัน โดมินิกัน แล้วก็แคนาดา ไทยก็เจองานหนักเหมือนกันครับ เกาหลีใต้ครับ มีเจอโปแลนด์ ญี่ปุ่น บัลแกเรีย แล้วก็ฝรั่งเศส โอ้โห เกาหลีก็ คิดว่ามีลุ้นนะครับกับทางเอ่อบัลแกเรียแล้วก็ฝรั่งเศสส่วนเซอร์เบียครับมีเจอเช็กอิตาลีเบลเยียมและตุรกี
เนาะ
คิดว่าเซอร์เบียนี่รอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าบอสโควิดนะก็น่าจะล้มเช็กกับเบลเยียมได้สบายนะครับ คิดว่านะฮะก็จะมีแคนาดาไทยและเกาหลีแหละครับที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องลุ้นกันครับโอ้โหงานนี้เนี่ยเสียวหลังแน่นอนครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับรอเชียร์ไทยเรากันด้วยในสนามสามจะเล่นที่สหรัฐอเมริกาครับที่อาร์ลิงตันนะครับแน่นอนว่าที่สหรัฐเนี่ยน่าจะมีกองเชียร์เขาที่เชียร์ไทยเราอย่างแน่นอนเพราะว่ามีทางพรพรรณและก็ปิยนุชที่ไปเล่นลีกสหรัฐนะครับน่าจะมีแฟนคลับมากพอสมควรเลยครับไทยจะเจอ
โดย
ยู เอส เอ เนี่ย เจ็ดโมงครึ่งครับในวันที่ สิบ กรกฎาคมครับแล้วก็เจอเยอรมันในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมในเวลาตีสี่นะฮะเจอโดมินิกันในวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเวลาตีสี่เหมือนกันแล้วก็นัดสุดท้ายใน วี เอ็น แอล ปีนี้ครับไทยเราจะเจอกับแคนาดาในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเวลาตีสามนะครับจะเป็นตามนี้เลยก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ